ก็ก็ทำมาหลายปีนะฮะ คิดว่า คิดว่า กว่าจะจบครบทุกเฟสเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาถึงอีกห้าปี ก็คิดว่าผมคง คงจะมีส่วนที่จะช่วย จังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ย ให้ให้เป็นเมืองเมืองที่ น่าอยู่โดยที่มี เอ่อเป็นเมืองทางด้านสุขภาพอย่างเงี้ยนะฮะ ครับ ส่วนภรรยาผมก็เป็นแพทย์หญิงนะฮะ เขาคงจะคุยอะไรเรื่องสุขภาพได้เก่งกว่าผม คือผมเองผมทำโรงงานอยู่กรุงเทพ บริษัทไทยวายอินดัสทรีนะฮะส่วนภรรยาผมก็เป็นแพทย์ฮะ นวลจะพูดอะไรนะวะ
เอ่อ ของที่กิจการของแสนภูด่านเนี่ยค่ะจะเป็นลักษณะเอ่อ wellness เป็นการดูแลสุขภาพแบบองค์รวมนะคะไม่เน้นวิธีการรักษาแต่เน้นวิธีการป้องกันแล้วก็บูรณาการโดยใช้แนวการรักษาและการดูแลแบบแผนไทย นะคะ แล้วก็แบบสมัยใหม่กับสมัยเก่าแบบตะวันออกร่วมกับตะวันตกนะคะในการที่จะดูสุขภาพของคนโดยใช้แพทย์แผนไทยนะคะแพทย์แผนปัจจุบันโดย anti-aging clinic แล้วก็ในเรื่องของ fitness แล้วก็ aqua gym ซึ่งอาจจะเป็นที่รู้จักน้อยอยู่นะคะ aqua gym ในเมืองไทยอาจจะมีไม่กี่ที่นะคะและมีเรื่องของการใช้ไฮโดรเจนในการบำบัด นะคะเป็น hydrogen therapy อาจจะ ไม่ค่อยได้ยินแต่แต่แต่ถ้าไป research ดูก็จะรู้ว่าไฮโดรเจนเนี่ยเริ่มมาใช้รักษาผู้ป่วยที่ recovery จากโควิด pneumonia หรือเป็นเป็นการเอ่อเป็นโควิดที่ที่ลงไปที่ปอดนะคะแล้วก็เรายังมีห้องเอ่อเกลือหิมาฮิมาลัยเป็น pink salt นะคะช่วยในเรื่องการฟื้นฟูของระบบทางเดินหายใจ นะคะแล้วก็จะมี เอ่อ Germanium Ball Spa นะคะแล้วก็ยังมีออนเซ็นขนาดใหญ่ นะคะประมาณเกือบ สองพัน ตารางเมตร นะคะที่จะช่วยเรื่องกับการดูแลเรื่องสุขภาพแบบองค์รวมแล้วก็มีธรรมชาติมีป่าชายเลนนะคะแล้วในในโครงการก็จะมีเรื่องของ Bike Station แล้วก็จะมีเรื่องของ อี วี Charger นะคะซึ่งซึ่งทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยก็คือเป็นแนวของอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะคะ ดูแล้วก็ใกล้ชิดกับธรรมชาตินะคะแล้วก็สุขภาพก็จะดีขึ้นด้วยก็ช่วยส่งเสริมทำให้กับสังคมในบริเวณใกล้ๆเนี่ยค่ะได้มีอาชีพการงานที่ที่ที่ร่วมไปกับเราที่เจริญขึ้น ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ